สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับนำเชียร์พารวยเด้อครับพี่น้องครับผม คลิปนี้ครับมานำเสนอแนวทางตำลาวครับเป็นเทิงปล่อยต่องวดแล้วก็ สรุปเป็นข้อมูลให้กับพี่น้อง FC ครับผมงวดที่ผ่านมา ครับตำลาว ครับ แตกครับพี่น้องเนาะ34แล้วก็62ครับผมมีสำนักไหนแน่ครับพี่น้องเป็นข้อมูลตามต่อก็ติดอาจารย์เอไว้เด้อครับผมอาจารย์เอปันโชคเป็นกลับมาแล้วครับพี่น้องเนาะครับเพื่อเพิ่นเดินยาว4-5งวดคือตะกี้ครับผม ครับและอีกหลายๆเส้นครับพี่น้อง ปล่อยต่องวด3สำนัก ก้าวมาเชียร์เด่นเดินดีและพ่อลาดพร้าวครับผมครับ เอาก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตำลาวในคลิปนี้ นำเชียร์พารวยก็ขอขอบพระคุณทุกๆเซียนทุกๆอาจารย์เด้อครับผมครับเช่นเคยครับพี่น้องฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับนำเชียร์พารวยในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังตำลาว สรุปเป็นข้อมูลครับผมแล้วก็ ปล่อยต่องวด3สำนักเช่นเคยครับผมไปรับชมรับฟังกันเลยครับ เอาครับพี่น้องครับผมก็ติดเพิ่นไว้เด้อครับพี่น้องถ้าสูตรเพิ่นเดินนี่ จะเดินย่างต่ำนี่หางวดคนนี้ครับพี่น้องเคย
อาจารย์เอกลับขึ้นมาแล้ว
แม่น ว่างหันกับ3 4ตรงๆครับผม
อย่าเว้า อย่าเว้าดังเท่า
ค่อยๆซุ่มเอา
เออ
ครับ
คือจังพอจอยเห็นบ่
เฮ้ยใจ สองงวดติด
มันเป็นอีหยังบุค่ะท่านผู้ชม
งวด3ตามมัน
ไปไล่ต่าง
แม่น
ค่ะ อันนี้บอกว่าอาจารย์เอเพิ่นกลับขึ้นมาคือเก่าแล้วเด้อค่ะ
เอา ครับ
แต่สมัยก่อนนั่นเพิ่นเข้าดีมากค่ะบัดนี้ ภาคหลังมานี่เข้าหลุดเข้าหลุดค่ะท่านผู้ชม
แม่น
น้ำเชี่ยถึงบอกกับมาเชี่ยว่าอย่าเว้า
ครับ
อย่าเว้าดัง
จอบเอา
จอบเอาค่ะท่านผู้ชมสังเกตไผเป็นแฟนคลับอาจารย์ใดเพิ่นสิรู้ค่ะ
ครับอันนี้คืองวดว่างหันเด้อครับผมงวดว่างหันของเพิ่นเขาบนราง
โอ
งวด้นี้มาเขา บนอย่างเดียว3 4นี่ครับผมถึงให้จอบเอา อาจารย์คนโคราชครับพี่น้องงวดนี้เข้าตรงๆ 62 ตัวเน้น
เนี่ยกลับขึ้นมาแล้วบัดนี้
ครับ
กลับขึ้นมาแล้วอาจารย์
อาจารย์เซียนกระทุ่มแบนครับผม เขาตัว2นะครับผม
โอ้วังหันเพิ่นก็ไป
ตัว เก่ง โอ้ทั้ง3ตัว
แซ่บนัววังหันเนาะ
2 ตัวบนรางอีกครับผม งวดนี้ก็เกือบเพื่อกันครับผม ครับ2 4 6ตำลาวอาจารย์สุเมธเด่นไม่พลาดครับพี่น้องแต้มเดียวคนไหนเด่น6 6 3ออก6 2ครับ
นี่เฮาต้องเอาอาจารย์เลขวิ่งที่แม่นๆคันเลขเพิ่นหลายแต่ว่าเลขเพิ่นเข้าดึงออก
ครับ
พอดึงออกเพิ่นบ่มี6ก็เปลี่ยนใหม่อีก
เนี่ย อาจารย์กระทุ่มแบนนี่เทียบใช้กันกันเลย พี่ประกายให้บนลงล่างได้ครับพี่น้องครับ6เป็นหลัก10บนไปหลัก10ล่าง อาจารย์ประสิทธิ์มาแล้วครับผม น่าจะเป็น งวดแรกที่ชัดเจนนะครับผมหลังจากที่รุดเงาๆอาจารย์ประสิทธิ์เด่นล่าง2กับ9เข้า2ประกบคู่ แต้มเดียวครับพี่น้องหา2เสียดายอยู่ อาจารย์ประสิทธิ์ครับ
เส้นหลักหน่วย อาจารย์ต่อเนื่องเด้ออาจารย์
เงาเด้อครับอาจารย์ครับผม
ห้ามหลุด <laughs> สั่งอาจารย์ห้ามหลุด
พ่อกระนวลครับผมเด่นเข้าที่6ทั้ง2สูตรครับผมหลักร้อย มาที่2ครับผม ที่ปูนา
เขาบ่
หลัก10เข้าแต่หลัก
อ๋ออันนี้เพิ่นบ่เขา
10 หลัก10 เข้า6หลักหน่วยหลุดครับผม เลขเด่นเข้า6คือกัน แต้มล่างเข้า8ครับที่ปูนา พ่อไพบูลย์ งวดนี้ หลุดครับพี่น้องเนาะปกติเพิ่นจะเข้าหลักร้อยหลัก10 2งวดติดหลักหน่วยหลุดพ่อมา งวดนี้110หลุดหน่วยเข่าครับผมกลับกันครับพี่น้อง กลับกันพ่อไพบูลย์ ครับ พ่อจอยครับพี่น้องครับผมเข้าที่2ครับ พ่อจอยเข้าที่2
นั่นเห็นบ่ ขันเสียวนำ
แม่นหลุด
หลุดต่อเนื่องกันหลายแล้วมันบ่
แม่น
อีพอ
อาจารย์เอกเข้าที่2
ช่วงนี้มีแต่เลขวิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แต่ก่อนก็
เด่นเดินดีเข้าที่6ครับ
ประกบคู่เขาดีอยู่ค่ะ
ก้าวมาเชียร์เข้าที่6พ่อลาดพร้าวหลุดครับ
เนี่ย
ก็เลยบ่มานำกัน
ทีมนี้ก็เลย
ที่มีกับส้น6ว่าหัน เอางวดนี้ อย่าเผลอครับผม เสียว่าต้องกอดข้อกันมาแน่นอน ตอนนี้7ชน3สำนัก พ่อลาดพร้าวครับพี่น้องสูตรที่1ได้6กับ7สูตรที่2ได้9กับ2ก็มาเชียร์สูตร เด่นบนล่าง7 8 9เด่นเดินดีได้6 7 8ครับ
นี่ล่ะชนตัวใดนะเฒ่า
ชน7
ชน6
ชน6
ชน8
ชน8แต่ว่า7นี่ชน3สำนักเลย
โอ้7ชน3เลยบ่ เออแม่นแม่นแม่น
เก้านำเก้ากับ2อีก
8กับ2
6กับ2
ห่วย
7เอา7เป็นตัวเด่นก่อนเพราะว่า7กับว่าท่านเห็นมาโดนแล้วดิพี่น้อง
7896 7896เลขมี4ตัว
ครับ
บ่มีแต่2กับ9
7 8 9 6
7896ระวัง89เด้อเฒ่ามาดีดี ลาว
ตำเล่าเนาะ นี่แหละครับผม เอาครับพี่น้องครับผมก็ได้เห็นกันแล้วครับพี่น้องเนาะแนวทางตำลาวครับผมก็ติดไว้ครับ สำหรับถ่ายคลิปนี้ก็เช่นเคยเด้อครับพี่น้องมีความสวยความงามมาฝากพี่น้อง FC ครับผมขอขอบพระคุณพี่น้อง FC ที่เขามา อุดหนุนครับผมสบู่เซรั่มหรือว่าครีมเด้อครับผมครับ เอาคลิปนี้ก็มี ของความสวยความงามมาถ่ายคลิปครับพี่น้องเนาะครับขอให้พี่น้อง FC โชคดี 11 กรกฎาคม 68 สวัสดีครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเนาะ
ครับผม
ค่ะขออนุญาตขาย ครีม
แม่น
ความสวยความงามเด้อค่ะแนวทางก็ได้เห็นกันไปแล้วค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชมที่ FC เพิ่นถามมาว่าน้ำเชี่ยใส่หยัง สบู่เด้อค่ะท่านผู้ชมนี่สบู่จะเป็นแถวแรกเลยเนาะ
ครับผม
ค่ะ แก้ฝ้าค่ะท่านผู้ชมหน้าใสค่ะ
แม่น
สำหรับน้ำเชี่ยใส่มา สิเข้า3 เดือนแล้วค่ะ หาครีมขนาดเก่ามาเสียนี่พาไปทั่วทีปทั่วแดนพุ่นล่ะค่ะท่านผู้ชมแม่ FC เพิ่นก็ส่งมาให้ค่ะ ใส่ถูกแน่บ่ถูกแน่เนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าแพ้ก็ให้หยุดเนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยก็เคยแพ้ แต่ละครีมมันบ่ถูกเนาะ
ครับ
ค่ะก็เลยมาหยุดอยู่ที่นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมสบู่ค่ะ ก็ใช้ดีค่ะ บ่แพงเด้อค่ะท่านผู้ชมบ่แพงค่ะหลักร้อยใบแดงค่ะท่านผู้ชม ค่ะใบเดียวค่ะต่อมาก็จะเป็น
เซรั่มหน้าเด้อครับผมนี่
ค่ะเซรั่มหน้าค่ะ
ครับเซรั่มหน้าครับผมหลังจากล้างหน้าแล้วครับผม
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาใส่เซรั่มเนาะ
แม่น
ผู้ใดมีกันแดด บางท่านแม่ FC ก็บ่มักเนาะเฒ่า
ครับ
มีกันแดดก็ ต่อจากเซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเซรั่ม แล้วก็มาเป็น นี่ค่ะท่านผู้ชมแป้งตลับค่ะใช้ดีค่ะกันแดดพร้อม สุดท้ายครีมทาผิวเด้อค่ะ
ครับน้ำหอมพร้อม
ค่ะเป็นน้ำหอมกลิ่น
กุหลาบเนาะ
กุหลาบกับ
ออกไปทางลิ้นจี่นำจักหน่อย
ลิ้นจี่หอมหอมหอมอ่อนๆหอมบ่ปวดหัวค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ นี่ล่ะค่ะถ้าแม่ FC เพิ่นถือเลขลาว ก็มาอุดหนุนน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียในเด้อค่ะ
ครับ
ใส่ดีค่ะ ของพร้อมส่งมีทุกวันค่ะ สั่งวันนี้พรุ่งนี้ส่งค่ะ
ครับ
ก็2 มื้อ 3 มื้อจะได้ของเนาะ
แม่น
ค่ะ นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชียใส่แม่ FC กะพอ FC เพิ่นกะอุดหนุน ทุกมื้อค่ะ เอา
add ไลน์มาได้ครับผมครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เบอร์
ค่ะ
0984740683 ต้องขึ้นเป็นหนาน้ำเชี่ยได้ครับผมใส่หมวกครับผมเป็นไล่น้ำเชี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ